จากการเพิ่มขึ้นของประชากรโลกในปี 2016 ที่ 7,400 ล้านคน ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก คือประเทศจีนจำนวน 1,377 ล้าน5แสน30,000 คน คิดเป็น 18.85% ของจำนวนประชากรโลก ประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 2 ของโลก คือประเทศอินเดียจำนวน 1,269 ล้าน7แสน30,000 คน คิดเป็น 17.37% จากจำนวนประชากรโลก ส่วนประเทศไทยมีจำนวนประชากร 67 ล้าน9แสน59,000 คน คิดเป็น 0.84% ของจำนวนประชากรโลก นับเป็นอันดับที่ 20 ของโลก สำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขประมาณการตัวเลขคนไทยป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 5 โรค ได้แก่ มะเร็ง หัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดสมอง รวมทั้งสิ้นประมาณ 18,250,000 คน หรือประมาณร้อยละ 26.85 นั่นก็คือในจำนวนคน 4 คนจะพบผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 1 คน และยอดผู้เสียชีวิตจาก 3 โรคร้ายเฉลี่ยต่อปีดังนี้ โรคมะเร็ง 60,000 คนต่อปี หรือ 167 คนต่อวัน 7 คนต่อชั่วโมง โรคหัวใจ 18,922 คนต่อปี หรือประมาณ 52 คนต่อวัน 2 คนต่อชั่วโมง โรคเบาหวาน 9,855 คนต่อปี หรือประมาณ 27 คนต่อวัน หรือชั่วโมงละ 1 คนเป็นอย่างน้อย และนี่คือค่าเฉลี่ยต่อปี จากจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆ ตั้งแต่ปี 2550 ถึงปี 2557 ในประเทศไทยดังต่อไปนี้ 1. โรคความดันโลหิต 887,693 ราย 2. โรคเบาหวาน 608,256 ราย 3. โรคหัวใจขาดเลือด 248,896 ราย 4. โรคหลอดเลือดสมอง 185,382 ราย 5. โรคหลอดลมอักเสบ 231,703 ราย และ 6. โรคหืด 111,129 ราย และเมื่อเราได้นำจำนวนผู้ป่วยทั้ง 6 โรครวมกันแล้วหารด้วยจำนวนโรค จะได้ผู้ป่วยเฉลี่ยทั้งสิ้น 378,843 ราย สถานการณ์ระบบบริการสุขภาพ สถานบริการสุขภาพประกอบด้วยภาครัฐและเอกชนในประเทศไทย ซึ่งสถานพยาบาลส่วนใหญ่เป็นของภาครัฐ และสังกัดกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสถานพยาบาลภาครัฐทั่วประเทศมีจำนวนเตียงรวมทั้งสิ้น 116,307 เตียง สถานพยาบาลภาคเอกชนทั่วประเทศมีจำนวนเตียงรวมทั้งสิ้น 32,877 เตียง รวมเตียงผู้ป่วยเพื่อรับการรักษาพยาบาลทั้งสิ้นในประเทศไทยจำนวน 149,179 เตียง จากข้อมูลเบื้องต้น หากจำนวนผู้ป่วยเฉลี่ยต่อปีประมาณ 378,843 ราย เข้ารับการรักษาพยาบาลพร้อมกันเป็นผู้ป่วยใน จะมีผู้ป่วยจำนวน 229,664 คน ที่ไม่สามารถแอดมิดหรือเข้ามาเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลได้ เพราะจำนวนเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยถึงร้อยละ 64 สถานการณ์นี้ยังไม่รุนแรงเท่าจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลน เพราะเมื่อสำรวจจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วย พบว่าในปี 2552 มีแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแพทยสภาจำนวน 39,187 คน แต่จากการสำรวจของสำนักงานวิจัยและพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ และการสำรวจทรัพยากรสาธารณสุขของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ พบว่าในปีพ.ศ. 2553 มีแพทย์ปฏิบัติงานในสถานบริการสาธารณสุขเพียง 26,162 คน นั่นหมายความว่าแพทย์ 1 คนต้องดูแลผู้ป่วยถึง 2,428 คน ในขณะที่ความต้องการในประเทศควรจะเป็น 1 ต่อ 1,500 คน คือแพทย์ 1 คนควรดูแลผู้ป่วยไม่เกิน 1,500 คน และนี่คือตัวเลขที่ทำให้เห็นถึงศักยภาพด้านสุขภาพของคนไทย ที่ยังต้องพัฒนาให้รองรับต่อปริมาณผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกปี และบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ โรงพยาบาล หมอ และยา ไม่ทำให้เราได้มาซึ่งสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เพราะการรักษาคือทางออกสุดท้ายของคนป่วย แต่จะดีกว่าหรือไม่ ถ้าเราจะไม่ป่วยเลยตลอดชีวิต และคำตอบนั่นก็คือ การดื่มน้ำที่ดีให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย คุณก็จะได้สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ที่มีปัจจัยพื้นฐานของการรับประทานอาหารที่ดี และอยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพ แต่ เราจะหาน้ำดื่มที่ดี อาหาร หรือสภาพแวดล้อมที่ดีได้อย่างไร เมื่อสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนไป จากน้ำมือของมนุษย์ ความป่วยไข้ ทุพพลภาพ และโรคร้ายกำลังรุกคืบเข้าเกาะกุมชีวิตและร่างกายของมนุษย์ น้ำจึงเป็นปัจจัยเดียวเท่านั้นที่จะช่วยคืนสวัสดิภาพและสุขภาพที่ดีให้แก่มนุษย์ได้ ผู้คนมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรโลก เชื่อว่าพระเจ้าได้สร้างโลกใบนี้มาอย่างดี มีปริมาณดินและน้ำในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 และร่างกายของมนุษย์ก็มีปริมาณน้ำในร่างกายเฉลี่ย 70% จึงเป็นความจริงที่ว่ามนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 วันเมื่อขาดน้ำ น้ำจึงเป็นองค์ประกอบหลักในชีวิตของมนุษย์เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์